อันดับแรกเลยคือให้ความสุขค่ะความสุขที่ได้ทำตอนแรกมันเป็นฝันก่อนตอนนี้มันคือความจริงแล้วทำทั้งวันก็ไม่เหนื่อย ทำยังไงก็มีความสุขค่ะ
บอกไงว่ามันมีเบิดทุกอย่างนะครับที่เขาสามารถที่เก็บกินได้ขายได้แจกพี่แจกน้องได้ เห็นหน้าขายเขาได้เงินเป็นก้อนแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ได้เงินคู่มือผมก็ภูมิใจครับภูมิใจมากๆเลยล่ะ
อำเภอเขาวังเป็น1ใน9อำเภอของจังหวัดยโสธรนะครับเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ทำนาเป็นหลักๆนะครับแล้วก็มีมันสำปะหลังแซมบ้างเล็กน้อย
ปัญหาของที่นี่เนาะถ้าหน้าฝนก็คือน้ำท่วมถ้ามีพายุเข้านี่คือเตรียมเลย น้ำจะท่วมนาแล้วปล่อยไปตามธรรมชาติไม่สามารถทำอะไรได้ แห้งแล้งก็แล้งมากแล้งขนาดว่าต้องลงขันกันสูบน้ำจากแม่น้ำชีเข้ามาเติมน้ำในหนองนาเรานี่ลงทุน2 ครั้งสูบน้ำรวมกันมาแล้วก็มาสูบย่อยของใครของมันขึ้นนาอีกอันนี้คือปัญหาใหญ่มากสำหรับพื้นที่เป็นทุกคนทุกแปลงในหมู่บ้านเราช่วยเหลือตัวเอง
เมื่อก่อนนี้เป็นทุ่งนาไม่มีน้ำมาท่วมส่วนใหญ่จะประสบปัญหาภัยแล้งมากกว่าเมษาพฤษภานี่มันจะแล้งนาเราก็แห้งข้าวก็จะ ตายแน่ว่าตายแน่นะครับฝนมาเขาก็มาต้องใส่ปุ๋ยเคมีเขามันจะฟื้นขึ้นมาได้นะครับถ้าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีมันก็อยู่บ่ฟื้นขึ้นมาหน้าอยู่นี่หาไรนะครับมันก็จะได้อยู่ประมาณ4 ตันกว่าการลงทุนมันก็ขาดทุนหลายแล้วเด้ทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งจักรสารพัดทุกอย่างผมมาคิดแล้วไร่หนึ่งนี่ที่เหลืออยู่ประมาณ500ค่าเขามายางเบิงคู่มือบ่มีหยังนะครับ พอมาเปลี่ยนเป็นโคกหนองนานะครับเช้ามาแรงมาค่ำมานอนอยู่นี่เขาก็ยังภูมิใจนะครับว่าต้นไม้เขาปลูกขึ้นมันก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอค้อวังได้มาสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีการวางแผนมีการประชาคมร่วมกันในพื้นที่ เพราะว่าในแปลงตรงนี้เป็นแปลงที่ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เข้ามาเรียนรู้ซึมซับเอาแนวคิดหลักการในเรื่องของทฤษฎีใหม่ ไปใช้พัฒนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่สามารถอยู่ได้กับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสภาวะแล้งหรือสภาวะน้ำท่วมนะครับ
เริ่มมาปี 62 เนาะพช.ก็มีโครงการมาก็เลยเข้าร่วมโครงการ ก็ได้ไปอบรมเนาะอยู่ที่ศูนย์พช.อุบลก็ไปศึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับการทำกสิกรรมธรรมชาติแล้วก็การออกแบบพื้นที่ก็เลยมาปรับพื้นที่ให้สอดคล้องกับปัญหาที่เราเคยมีเนาะคือน้ำท่วมเราก็อยากทำคันล้อมปีนี้น้ำท่วมบ้านเพื่อนแต่แปลงเราไม่ท่วมเพราะว่ามีคันล้อมก็เป็นบทพิสูจน์ว่าที่เราทำสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ก็เป็นผลพลอยได้พลอยดีจากไอ้ที่เราเข้าร่วมโครงการนี่แหละนะก็ ถือว่าตอบโจทย์ที่เรามีปัญหามากๆเลยในส่วนของโคกเราจะปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่างเนาะเป็นไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจพวกสวนครัวก็มีทุกอย่างที่เรากินอย่างละต้น2ต้น ในน้ำเราก็เลี้ยงปลาเนาะปลานิลปลาดุก แล้วก็เลี้ยงเป็ดไข่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สร้างรายได้ให้เราแบบว่าประจำทำแล้วไม่เหนื่อยทำยังไงก็มีความสุขค่ะ
เจ้าของแปลงเนี่ยเริ่มมีรายได้มาตั้งแต่เริ่มดำเนินการขุดเสร็จ มีผักมีพืชที่สามารถนำมาบริโภคเอง แล้วก็นำมาจำหน่ายได้ เรียกว่าเป็นพืชผักอายุสั้นที่สามารถปลูกได้เลย ในระยะต่อไปก็คือการปลูกพืชระยะกลางอย่างมะพร้าวกล้วยพวกนี้นะฮะจะเป็นผลผลิตที่จะสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆ แล้วก็พี่น้องจะไม่จำเป็นต้องทำนาอย่างเดียว ถ้านับเป็นเรื่องรายได้เป็นมูลค่าเนี่ยถือว่าเป็นมูลค่าที่เยอะมาก เพราะมันมีรายได้ทุกวัน การไม่ต้องซื้อกินถือเป็นรายได้แล้วนะครับ
บอกไงว่ามันมีเบิดทุกอย่างนะครับที่เขาสามารถที่ดูแล เก็บกินได้ ขายได้แจกพี่แจกน้องได้ อยู่ในจุดนี้นะครับโคกหนองนานี่เฮ็ดนาขายข้าวได้เงินเป็นก้อนแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ได้เงินคู่มือผมก็ภูมิใจครับที่เฮ็ดโคกหนองนานี่ภูมิใจมากๆเลยล่ะ
60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน